มนุษย์มีการเข้าแล้วก็มีการออก อะไรเข้ามาบ้างในชีวิตมนุษย์เรา เข้ามาแล้วที่ไม่ออกมีไหม ถ้าเราดูเนี่ยพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายจำพรรษา3 เดือนแล้วก็ออกจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชน ภิกษุทั้งหลายถึงโจจาริกไปนาทิศต่างๆทั้งหลายเพื่อประโยชน์แก่มหาชนให้ประเกิดประโยชน์ดังนี้ว่าอาทิกรยานังมัชเชกรยานัง ปริโยสานการยานังทำอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เบื้องต้นก็คือสอนให้ทาน สอนชาวบ้านทั้งหลายให้รู้จักการให้ทานให้ถูกต้องแล้วการสมาทานศีลคือท่ามกลางแล้วเป็นสมาธิมีปัญญาในที่สุดอันนี้คือคำสอนศาสดาที่สาวกทั้งหลายจะต้องรับไปดำเนินการตามนโยบายพระศาสดาเรา ภิกษุทั้งหลายเมื่อได้รับโอวาทเช่นนี้แล้วเมื่อออกพรรษาทุกคนจะจาริกไปเพื่อหาแดนแห่งความพ้นทุกข์ของแต่ละท่านแต่ละคนและ แต่ละคนเพื่อจะไปหาปลีกวิเวกพระอนาคาริกะมุนีนักบวชผู้ไม่มีเรือนผู้จาริกไป อันนี้คือของเดิมแต่ปัจจุบันนี้พระจะเข้าพรรษาออกพรรษาอยู่ที่เดิมจึงไม่มีอานิสงส์เข้าพรรษาออกพรรษา เพราะบวชตายอยู่ที่นั่นเกิดที่นั่นตายที่นั่นเลยไม่มีเข้ามีออกเหมือนอยู่โยมพวกโยมอยู่กันเนี่ยอยู่เฝ้าหัวเฝ้าเมียกันอยู่อย่างเงี้ยจนตายคากันเหมือนพระอยู่ตามวัดตามวาก็เช่นเดียวกัน จึงไม่สามารถจะดำเนินรอยตามพุทธดำรัสพระศาสดาได้ พระศาสดาพวกเราทรงมุ่งหวังประโยชน์ว่าถ้าอยู่แล้ว ถ้าอยู่ครองฆราวาสวิสัย เป็นเรื่องสกปรกเหมือนสังที่สกปรกไม่สามารถขัดให้แวววาวได้ เพราะนั้นการออกบวชเป็นทางเดียวที่จะออกจากพ้นทุกข์ได้พระองค์สอนอย่างนี้ จึงสอนให้ภิกษุนั้นออกจากกามออกจากเครื่องกังวลถ้าอยู่ประจำก็จะติดกาม เหมือนปูก้ามกรามที่มันหนีบมันคามันคล้องมันติดมันขัดมันขวางมันรัดมันรัดก็ตายคาอยู่นั่นแหละไม่มีทางออกไปไหนได้ ใจยิ่งพันธนาการผูกมัดรัดรึงด้วยเครื่องผูก เครื่องผูกคือเชิงกรานที่ว่าเชิงกรานไปดูที่ ไปดูที่ไอ้สว่างอำเภอสว่าง เพราะมันมีเชิงกราน มันจะติดอยู่ในนั้นติดอยู่ในเชิงกราน แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเชิงกราน คาอยู่นั่นออกไม่ได้ หญิงก็คาชายชายก็คาหญิงหญิงก็คาชายชายก็คาหญิงคาอยู่อย่างนั้นน่ะ เฝ้าก็อยู่อย่างนั้นน่ะ หญิงก็เฝ้าของชายชายก็เฝ้าของหญิงเฝ้าก็จนตายไปข้างหนึ่งตายแล้วก็ยังจะตามไปจะประคุยกันแล้วก็ไปอีก เข้าแล้วมีออกออกแล้วมีเข้า ผู้ชายก็นอนเฝ้า ของเข้า ผู้หญิงก็นอนเฝ้าของออก เลยเฝ้าออกเฝ้าเข้ากันอยู่นี่เอง เฝ้าเข้าเฝ้าออกอะไร ผู้ชายเฝ้า ของเข้าผู้หญิงเฝ้าของออก ก็อยู่แค่นี้ มันมีออกมีเข้ามีออกมีเข้าเหมือนเข้าพรรษาออกพรรษาเข้าพรรษาออกพรรษาก็มีอยู่แค่นี้ติดก็ติดอยู่แค่เข้าแค่ออกเนี่ย เพราะนั้นการเข้าการออกก็คือที่เกิดภพชาตินั่นเอง เมื่อเกิดที่ไหนเกิดที่เข้าที่ออก ที่เข้าก็ติดที่ออกก็ติดออกมาก็ติดเข้าไปก็ติดออกมาก็ติดเข้าไปก็ติดติดอะไรติดภพติดชาติติด ชาติปิทุกขาการเกิดเกิดที่ไหนเกิดที่เข้าออกออกที่ไหน ออกที่เข้าที่ออก ที่เชิงกรานที่เข้าที่ออกเกิดเวียนว่ายตายเกิดจน 5,000 กว่าปี 3,000 กว่าปี แล้วทำอะไรไว้ตรงนั้น ในที่เข้า ทำถ้วยโถโอชามสำหรับอยู่อาศัยทำขวานทำมีดทำอะไรสำหรับถากถางทำมาหาอยู่หากินล่าสัตว์ที่เข้าที่ออกนั่นเอง วิญญาณก็เวียนว่ายตายเกิดเข้าออกเข้าออกที่เดิมๆไม่เคยเข็ดไม่เคยหลาบไม่เคยจำมาก็มาเกิดในโลกนี้มาเป็นหมูเป็นหมาก็เกิดในโลกนี้เป็นวัวเป็นควายเกิดในโลกนี้เกิดไปแฟนเป็ดก็เกิดในโลกนี้ เปรตอสุรกายก็มาหลงโลกอยู่นี้ มาหลงกันอยู่อย่างเนี้ยนี่คือที่เกิดที่ตายของสัตว์ทั้งหลาย ไม่เห็นซากสัตว์ทั้งหลายนอนอยู่เหมือนเราย้อนยุคกลับไปเมื่อ 5,000 ปีก่อน ในยุคหินในยุคที่เอาภาชนะสำริดภาชนะดิน เห็นแล้วโอ้วิญญาณก็ไปจับจองเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน ก็ภาชนะทั้งนั้น ภาชนะอะไรที่เราใช้ทุกวันนี้ ภาชนะ ถ้วยโถโอชามบ้านเรือนเงินทองข้าวของโทรศัพท์รุ่นใหม่ภาชนะรุ่นนี้ แล้วก็ต้องทิ้งอีก แล้วก็ต้องทิ้งไว้ก็เข้าใจว่าของแท้ของฉันจริงๆของฉันจริงๆ พอวิญญาณลาลับจากโลกแล้วก็ ทับถมบัตรพีดลไปขุดไอ้ฝรั่งมันก็ไปขุดขุดขุดเห็นกระดูก แต่มันไม่ขุดเข้าหาสันดานมันที่ไปติดกระดูก ไปติดกามไปติดราคะไปติดโทสะไปติดโมหะ มันไม่สามารถขุดสันดงสันโนสันดานมันเพื่อไปเห็นตัวจริงได้สันดงสันดานตัวที่จริงก็ มันเข้าไปจับจองก็คือวิญญาณนี่เอง วิญญาณมันเข้าไปในที่มืดแล้วไปจับจองภพจองชาตินามรูปนามก็คือ สัญญาจำได้ว่านี่ของเรารูปก็คือรูปร่างของคนที่เป็นของเรามันติดอยู่แค่นี้ ติดอยู่แค่นี้ คาอยู่แค่นี้หลงอยู่แค่นี้โครงกระดูกอันนี้โครงกระดูกผู้หญิงโครงกระดูกผู้ชายอยู่เนี่ย ผัวเราก็มีโครงกระดูกเมียเราก็มีโครงกระดูกลูกเรามีโครงตัวเราก็มีโครงกระดูก โครงกระดูกที่น้องทัศโสปฏิพีดวนที่ยิงฟันแง่เนี่ย ยิ้มก็ยิงฟันเห็นแง่ ตรงรูจมูกก็โบโบเนี่ยลูกตาก็ไม่มีลูกตาแล้วแค่ออกก็โบโบ โครงสร้างกระดูกถ้าผู้ชายก็มีโครงเชิงกรานไม่มีกระดูกเชิงกรานที่มันรัดตรงข้างข้างลูกอัณฑะ ตรงอวัยวะเพศตรงนั้นมันจะ มีกระดูกอันนึงสานขึ้นมา แต่ถ้าผู้หญิงมันจะเปิดเลยอันนี้คือเชิงกรานที่เกิดที่ตายของสัตว์ มันเข้ามันออกอยู่ตรงเนี้ยตรงเชิงกรานเนี่ย พอกรานขึ้นมาก็ไม่กล้าเข้า พอมันขึ้นมาก็เข้าไปแล้วก็ออกมาเข้าไปแล้วออกมาอยู่เชิงกรานนั่นแหละ แล้วเวียนว่ายเวียนเกิดอยู่ตรงนี้ ซ้ำซากอยู่ตรงนี้ไม่เคยเบื่อไม่นายอยู่ตรงนี้วิญญาณมันโง่มันก็เข้าไปจับไปจองอยู่อย่างเนี้ย เขาเข้าพรรษายังไม่ออกพรรษาแต่เราเข้าไปแล้วไม่ยอมออก เขาไล่จนบีบจมูกออกถึงได้ออก วิญญาณนี่โง่ขนาดเนี้ยวิญญาณเข้าไปเกิดในร่างอันนี้ร่างที่มีโครงกระดูกนี้หนังห่อหุ้มไว้อย่างนี้ เนื้อหนังถ้าเหี่ยวเหี่ยวย่นก็ดมไม่ได้ก็เหม็นกันด่ากันทะเลาะกัน แล้วเหลือแต่โครงกระดูก เหลือแต่กระดูกเอาไว้ข้างกำแพงวัดเลี้ยงระดับไปนั่นน่ะ วันนี้เอาแล้วไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ตายไป โครงกระดูกเท่านั้น นี่มันเข้ามันออกอยู่ตรงนี้เองออกพรรษาคือออกนี้วิธีออกก็คือออกยังไงออกจากเครื่องกังวลได้ไหมออกจากการที่จะยึดถือได้ไหมออกจากเครื่องห่วงหาอะไรได้ไหม ถ้ามันออกอย่างนี้ ออกจากอะไรออกจากการยึดยึดอะไร ก็ยึดเชิงกราน ถ้าเขาเชิงกรานต้องตายคาเชิงกรานต้องออกจากเชิงกรานถึงจะออกได้ที่เกิดตรงไหน มันจะดับก็ดับตรงนั้นดับตรงที่เกิดเมื่อเราเปิดไฟตรงไหนมันก็ดับตรงนั้นแหละ สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนมันก็ปิดตรงที่เดิม แต่เราไปปิดที่อื่นผิด มันเกิดตรงไหนต้องเห็นที่เกิดว่านี่นู้ ที่เราชี้ให้ดูว่ามนุษย์มันเกิดตรงนี้ ชี้ให้ดูตรงเชิงกราน บอนนี้เนี่ยบอนเกิดบอนตายบอนเกิดบอนตายบอนเกิดบอนตายบอนมานี่มาก็มาที่นี่มาเกิดก็ตรงนี้ มานุกหนันมันเป็นผัวเมียกันก็ตรงนี้ มาหลงก็มาหลงตรงนี้ เมาเมามันก็เมามันตรงนี้มาทำให้เกิดใหม่ก็มาเกิดตรงนี้อีก ยุ่งอยู่นี่แหละ ไม่เคยการออกจากตรงนี้ได้เลย พระนออกมาสาหมายออกจากเครื่อง คาข้องนี้ถ้าเห็นอย่างนี้ยังไม่ต้องออกอะไรเพียงแต่โอ้มาติดอยู่แค่นี้เนาะ มานอนเฝ้าเชิงกรานนี่เนาะ ออกไม่ได้ หญิงก็ออกเชิงกรานไม่ได้ชายก็ออกเชิงกรานไม่ได้ อยู่ตรงนี้ติดกันอยู่ตรงนี้ ถ้ายังมีเข้าพรรษาออกพรรษาแต่ว่าเราไม่รู้ออกไงมันหาทางออกไม่ได้ มันก็วนวนเหมือนในวิญญาณที่มันอยู่แถวนี้มันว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 น มันก็เข้าเชิงกรานอันเก่ามันก็คิดว่ามีเชิงกรานมันก็วนอยู่นั่นแหละ หมูก็มีเชิงกรานหมาก็มีเชิงกรานไก่ก็มีเชิงกรานเป็ดก็มีเชิงกราน สิงสารสัตว์มีเชิงกราน แม้แต่ที่ได้เกินได้เดือนก็มีเชิงกรานออกมาตายกันตามถนนเต็มหมด มันออกมาแล้วมาเพื่อจะตายมาเพื่อเกิดเพื่อจะตายมาเพื่อจะจากกันไป จากแล้วเหลืออะไรคราวนี้เหลือธรรมะ ธรรมะที่บอกที่สอนที่แนะที่นำมีอุปการะคุณเกื้อกูลเกื้อหนุนมีน้ำใจไมตรีจิตเมตตาภาพว่ามาเพื่ออะไรมาเพื่อจะจากกันเรียนรู้โลกนี้ ไม่นานหนอเราต้องส่งคืนแล้ว ฟันก็ต้องส่งคืนแต่แม่ส่งคืนฟันกี่ซี่แล้วนั่นยืมเข้ามา เขาอีเหี่ยน อีเหี่ยนแปลว่าฟันมันเหี่ยนหมดแล้วหนังก็เหี่ยนหมดแล้วตัวก็เหี่ยนหมดแล้ว ผู้ชายก็เหี่ยนเมื่อตะเม็ดนี่เหี่ยนหมดหมด จะเหนี่ยวที่ต้องเอาคือครีมมาดึงออกแล้วเดี๋ยวนี้เหี่ยนหมด เพราะใช้นานเกินไปเหมือนมีดมันเหี่ยนจกมันเหี่ยน จอกมันเหี่ยนนี่แหละ เหมือนกับอะไรที่มันเหี่ยนเหี่ยนนี่แหละชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วโอ้ ออกไปจากของเหี่ยนไปก่อน ไม่งั้นมันจะเหี่ยนเตียนอะไรได้นั่นเองจ้ะมันจะกวาดเหี่ยนเตียนเลยเนี่ย โลกนี้ คือละครลงใหญ่ที่มาเล่นเพื่อจะออกในสุดก็จบฉากชีวิต ฉากชีวิตเมื่อเล่น3 เดือนทำมาเล่นที่นี่แล้วก็ไปเล่นที่อื่นต่ออีก เพราะชีวิตมันต้องยังมีกรรมมันต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ออกไปเพื่อไปแสดงที่อื่นต่อ ถ้าเป็นหมอลำอาจารย์ ถูกจ้างมาเล่นที่หนองผือแล้วก็ไปเล่นที่อื่นต่อแล้วไปเล่นโคราชแล้วไปเล่นวัดอโศกแล้วไปเล่นเชียงใหม่แล้วไปเล่นไอ้ปากใต้แล้วไปเล่นสงขลานี่ว่าจะไปสงขลากันนู้น ไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนี้ไปเล่นเลยเพราะวงนี่มันวงใหญ่เนี่ย พวกเจ้าตะสมก็เล่นอยู่หนองผือนี่เนอะอย่าไปไหนเนี่ยตะสมเนอะ ตายคานี่แบบที่เดือนตะกี้นี่เนอะ ไปบ่ได้คาตรงนี้เด้อฝากไว้ดีๆเด้อ คือตะสม ออกได้ไหมตะสมออกภาษาแบบอาจารย์ได้ไหม
เราไม่ได้ครับ
คาอยู่นี่เลยเนาะ
ครับครับ
เอาดีๆเด้อหรือเอาไปได้แล้ว เอาได้หรอ
ไม่ได้
เหียนไปแล้ว อีเหียนว่างั้น อย่าว่าอีเหียนนะแต่ว่าไอเหียนว่างั้นเลย ดูมันโอ้ไอเหียนเอ้ยบุญไปแล้วเนาะทำบุญมันบ่รับกับตะสม
ครับ
มันสิเงือกเงือกพงกมาสาธุไหม
ไม่มาครับ
แล้วจะเอาไปกล่าวที่อิมานี่มายังปฏิทำหาอะไรไง เฮ้ย รู้ไหมมันรับได้ไหม
รับไม่ได้
แล้วไปกล่าวทำไมอิมานิมายังพันเตภัตตานิสวะริวารานิ เรียกมันรับไหม
ไม่รับ
โอ้ยสิเงียบเลยโอ้แล้วทำบุญให้ใครไงเหรอ ให้ใคร น่าเนาะใจเนาะ ผู้อื่นจะรับเหรอวิญญาณทั้งหลายจะรับไหมล่ะถ้าวิญญาณหมอนี่ไม่รับล่ะอย่างอื่นจะมีค่าไหมดีพอ
ครับ
แล้วหาทำไมกันนี่เหรอ มันน่าสลดไหมแต่สมว่าโอ้ อะไรเนาะ เขาสอนแต่สมว่าทุกอย่างมันจะออกตรงนั้นเสื่อมไปที่เข้าที่ออกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ที่เข้าอยู่ตรงนั้นไหม
ครับ
ออกอยู่ตรงนั้นไหม
ครับใช่
เหี่ยวออกไปใช่ไหม เข้าตรงนั้นใช่ไหม ออกตรงนั้นใช่ไหม ออกภาษาออกตรงนั้นแหละเหี่ยวออกไปกินแล้วเหี่ยวออกมาใช่ไหมออกแล้วก็ออกเข้าแล้วออกอยู่เนี่ยเนาะ
ครับครับ
มันรูจมูกเราผ่าออกไหม
ครับ
เห็นไหม ตาเรามีแล้วเรามีขีดตาออกมาไหม มีออกอีกไหม ไอ้ไม่กินเนี่ยเสือกออกอย่างเดียวคือก้น เชื่อไหมจะสม ปากยังมีเข่าไหมมีออกไหม
เข้าไม่ออก
ก้นมีเข่ามีออกไหมมีออกอย่างเดียว เลยดูเดี๋ยวมันสอนเรามีแล้วร่างกายเอาไปทำอะไรปลูกฝังอะไรไว้เวลาทางข้างหน้าเป็นของเรา ที่อาจารย์สอน3 เดือนให้เอาไปทำไปพิจารณาใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าเบียดเบียนสัตว์ อย่าละเมิดของสัตว์ แล้วก็รู้จักสันโดษในสัตว์ ให้ซื่อตรงในสัตว์ แล้วไม่มัวเมาในสัตว์ ใช้ชีวิตตั้งแต่นี้ต่อไปเพื่อให้สัตว์อื่นได้อาศัยเราบ้าง อย่าไปอาศัยแต่ร่างกายสัตว์อื่นสำหรับทรงชีวิตอยู่โดยส่วนเดียวจงปกป้องเขาบ้าง จะได้เกิดเป็น พระโพธิสัตว์ โพธิ เพศผู้รู้ผู้ปกป้องผู้คุ้มครองสัตว์ทั้งหลายโพธิสัตว์คือพุทธเจ้า เราเดินตามรอยโพธิสัตว์ ได้ให้ชีวิตแก่สัตว์อื่นมีความสุขบ้าง ให้ชีวิตเขาบ้าง ให้อาหารเขาบ้างให้ชีวิตเขาบ้าง อย่าไปกินชีวิตเขานักเลย อย่าไปฆ่าชีวิตเขานักเลย เราไม่มีโอกาสมาแก้ตัวอีกแล้วทำบาปที่แล้วมามันก็มากเกินแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปออกพรรษาขอให้ท่านออกบ้าง อย่าสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรอะไรอีกเลย ออกพรรษานี่ยิ่งมอบข้อนี้ให้ท่านสมมาตั้งแต่นี้ต่อไปหยุด สร้างบาปสร้างกรรมใครก็จะสร้างก็สร้างไป ชีวิตที่เหลืออยู่ รู้จักให้สัตว์อื่นบ้าง อย่าเอาจากสัตว์อื่นมากอย่าไปทวงเอาเลือดเนื้อของเขามามากเกิน สงสารเมตตาเขาบ้าง แค่นี้ออกพรรษานี้ก็ถือว่าจะได้กำไรมหาศาลสะสมรับพรยะถาวาริวาหา ปุราปริปุเรนติสารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีรสนิจังชาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง